โอ้โห
เฮ้ยกว่าจะได้สักทีหนึ่ง
โอเค สวัสดีคร
สวัสดีครัับวันนี้น้องโทริจากช่องน้องโทริพานั่งรถไฟโทริจะมาเปิดบล็อกโปเกมอนโกเป็นบล็อกที่สามแล้ว
บ วันนี้เราอะไรนะ พามิวทูมาอัญเชิญ มิวด้วยกันใช่ไหม
ใช่ ใช่มิวเองจะเรียกพวกมาเอามาเรียกพวก
อืม
แล้วก็มีมิวอีกตัวหนึ่งจะมาเรียกพวกเลย
อืม
อุ้ยตุ๊กตาน่ารักขนาดเนี้ย ถ้าเพื่อนๆอยากได้ต้องสั่งจากไหนอะคะ
สั่งจากด้านล่างนะครับ
ที่ร้านใต้ใต้ลิงก์เลยเนาะ วันนี้โปเกมอนโกเนาะบล็อกที่เท่าไหร่ของน้องโทริคะ ที่สามโทริอยากได้อะไรคะบล็อกนี้
มิวทองมิวลุพูดผิดมิวลุง
เอามิวลุงเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะ
เปิดทีไรได้แต่สปาร์คทุกครั้งเลย
อืม <laughs> เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
อ่ะมาส่งเลย สองที่หนึ่ง
ชัฟเฟิลก่อน
ฮะ
ชับ
สั่งแล้ว
นี่เก็บชัฟเฟิลเหรอ ลอตต้า
เออเอาลืมเอาโค้ดออกต้องเอาโค้ดออก
ลอตต้า
นัตตา
มิวตัน
มิลตัน ยาโดรัน
ยาดง
ชิกิโซอุ๊ยอะไร
นัชชี่
อาชีรู้ได้ไงเนี่ย
<laughs> ย่าง
เก่งจัง
พ่อจริงๆพ่อต้องเอาการ์ดด้านบนพ่อแปลกเนาะวันนี้มันได้มาตั้งแต่สองแรกเลย
อืมเนาะแปลก
ส่วนใหญ่มันจะออกสองสองสองสามสองสี่สองห้าเนี่ย
เนาะแปลกเนาะ
สองสามสองสี่ เลยบล็อกนี้มันจะได้ของอย่างดีเลย
อืมเอาอันเนี้ยกันโค้ดออก
ฮะเอาก็ด้านหลังออกมาด้วยตรง
หนังเอาอะไรเอา energy เอา energy เอา
มันเป็นจี้แล้วโทรีลุง
energy เรียงเลย
เฮ้ยอันนี้
อุ้ย
วีเหมือนเดิม
V ใช่ไหมสอง
เออ ยาดง ตะกอน ชาวากิรัสแล้วก็เมเมทัน
อืมมิชั่นเลย
อืมโดริว่าบล็อกนี้น่าจะมีวีทั้งบล็อกเลย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ถ้าวีทั้งบล็อกนี่โหดีใจ
ใจเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้เอาเอาอันนี้ออกกัน
เพราะอันด้านหลังด้วย
อืม
มันเป็น
คือพ่อไม่อยากดึงเลยลูก หนึ่ง
อีวี ฟูชิกิดานิ โซล็อก แฮปปี้นัท
S
เงียว อุ้ย ตอนนี้ต้องต้องได้ดีดออีดีดออีดี เฮ้ยอุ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 ้ย ปิดารุ ฮากาเนล โลอบารา
อะไร อะไรอะไรอะไร
แล้วก็
เออบูชิน
โอ้
อะไรเนี่ยไคริวกับมิวไปไหนเนี่ย
โห บูชิน มิวทูเรียกพวกให้หน่อยสิ
มิวทูเรียกมิวทูมาสักสองตัวหน่อย
มิวทูทำไมถึงทำแบบนี้ เอเทโบส คาบูดา
บาดูคูดา
โคลาตา
อาเมล อะไรเนาะ
พอยังไม่ทันลุ้นเลย
ฟูจิกิดานิ
วันนะ
ฟูจิบานะ
ต่อไปยังไม่ได้อะไรดีๆเลย
โอ้ยโอ้ยกล้องสั่น เนทิ
ริเนที
เนทีนิปา
นิ บา
ชิบลอง
แคน บลอง
เอออะไรอะไรอะไร
คาไฟ เรเดียน
เรเดียนฟูชิกิดานิ
บานฮะ
เอบานะ
อืมแต่เมื่อไหร่จะได้คามิกสักทีหนึ่งเนี่ย
เรเดียนเลย เนี่ยเนาะเรเดียนออกเร็วจังเลย
อืม พวกคามิกไม่ค่อยมากันเลยเนาะ
เนาะ
เงา เพื่อน เหนือไม่ออก
ในลิซาดอนก็ได้จะได้ไปจัดเด็กไฟเพิ่มอีกเด็กหนึ่ง
ใช่เงียว อีวุย
อีโวย
เนที โอเคสปา
สปาร์ค
ร์ค
เนทีโอตืดอะไรอะไรอะไร
เนทีโอ ขาว
ฮาฟิเซอร์
ฟิเซอร์ ไม่นี่ไงที่ว่าจับได้แทงแค่คู่กะได้เป็นนี้
อ๋อเหรอ
เพราะความสามารถถ้า ถ้าความสามารถเหมือนกันเลยทิ้งพลังงานน้ำหนึ่งใบจวดสอง
ใช่เหรอ damage ของโปเกมอนน้ำทุกตัวจะเพิ่มขึ้นสิบ
ก็ดีนะ
ก็ดี ก็ถ้าเล่นเด็กน้ำก็ได้เนี่ย
คอยกิ้งนี่ใช้งานของใช้งาน
คอยคิงใช่ไหมต้องคู่กับเกลาดอสใช่ไหม
ของใช้งาน
ฮากาโทฮาโทโบบลองงูด
โ
ขาว
อ้ โคโคซาคาบูรูชะ โอ้โหเพื่อน
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
มิวไปไหนมิวไปไหน
เออการรู้ไม่ยอมออกยู
มิวไปไหน
ยงยูองอาไม่มา ยงยูองอา
โยกิลัส
เอเทม
เอเทมสต็อป
อากาเนว
เอออะไรอะไร
พลังจิตนิวเคลียร์
ม่วงนิมเฟียเหรอ
โอ้โหได้อย่างเกลือ
อันเนี้ย
หมดแล้วอ่ะ
ก็อีกแล้วอ่ะ
เออถ้าเกลือแบบนี้ยัง ยู อาร์ ออกไปเลย โย
กูไม่เอากัน โอคูคุชิ
ฮามิทากุ พิกาชู
พิคาชูลักกี
กี้ ลากี
เฮ้ยอะไรอะไร
มีเมทัล
เมลเมทัน อีกแล้วเมลเมทัน
ไม่เมทัลนี่มันได้เยอะไปเลย
ได้ทุกบล็อกเลยเนาะ
เออ ไม่มาสักหน่อยดีกว่า
ครบ แล้วก็มีทั้ง V ทั้ง V Max ทุกบล็อกเลยเนี่ย
เออ
ต่อไปเอ๊ะเอานี้ออกยังเอาโค้ดออกก่อน
แล้วเวลามานะ มันไปมันไปหาคนอื่นมาให้อ่ะ
อืมดอนเมล
อืม
เอแพม
แพม
ฟักไข่ อืดอะไรเนี่ย
สายฟ้าพิกาชู
ทันเดอร์ป่ะ
พิกาชู
ทันเดอร์พ่อทันเดอร์ พิคาชูจริงด้วย
ฮ่าฮ่าฮ่า หลอกตัวเอง
เงา ตัวเอง
หลอกตัวเองตลอด
อือ
อืม
เดี๋ยวเก็บของแป๊บนึง
เพื่อนเกลือบล็อกนี้
กี่ใบละกี่ใบละ
ออกดีๆหน่อย
อืมเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน
เออเพื่อนๆได้อย่างเกลือ
ยาดง ฟูชิกิดาเนะ
ฟูชิกิดาเนะ
นิปปา
ฮิซาโด
นิสโด
เยลาดอสนี่ไงที่บอกว่าโคตรเกลือ
เกียราดอสโอเค
ที่บอกว่าโคตรกินเนี่ย จะลอยออกหกสิบครั้งชนะแล้วเพื่อน
อือหือ
เพื่อน
ทำไมนะ
ถ้าทอยออกออกหกสิบครั้งนี่ชนะเลย
อือหือพอหัวหกสิบครั้งติดกันเลยเหรอ่ะ
เออถ้าเกลาดอสท่าสองก็ปิดเกมได้นะ
อือหือขนาดนั้นเลย อ่ะมาหลบนิดนึง
สองร้อยสามสิบนี่พ่อ ให้ได้หนึ่งพันครั้งไม่ต้องทอยแล้วมั้ง หยุดทอยไปเถอะ ฮิโตคางิ
อันนี้เดี๋ยวแป๊บนะพอปรับแสงอยู่ คันนี้ รัตตาเคนโฮโล
ป้า
ซาโดแล้วก็อะไรเนี่ย
แล้วก็วี
มิวท
เฮ้ยกว่าจะมาทุกทีเพื่อนๆ
ู ทูมาตัวแรก
อืมเดี๋ยวมันได้แค่นี้ยังไม่ได้ ยู อาร์ เลย
ฮะ มันเป็นมิวทองใช่ไหม
ต้องมีทองกับรู้เพื่อนๆ เพื่อนได้แต่เกลือเกลือ
มา ไป
ดอนนิว
นิ้ว เอเจอมิตามอนยังเนี่ย
ยัง
เนาะ
ก็ข้ามตา
เสียสะพานตาไป สนากิรัสอะไรเนี่ยไคริวอ่ะ
แล้วก็ไคริว
ไคริวธรรมดา
เย่
อันนี้อันนี้
เพื่อนๆกว่าจะมากดโดนอะไร
เอ๊ะทำไมข้างหลังมันเบลอจัง
อืม
แบบหน้าขอปรับโฟกัสก่อน
อืมจริงๆโดนปุ่มนี้ก็ไม่จะมีผลอะไรนี่นะ
โอเค ทำไมว่าภาพมันเบลอ โอเค อ่ะ ต่อไป
พิคาชู
ปิกาชู
ฮิโตคันเอ
เอาฮิโตคังเงะ
ฮาโบ
โต
โบ
เนทิโอลิซาดอนไหมลิซาดอนว่า
โอ ลิซาดอน
ลิซาโดอ๋อลิซาดอน โอเค
พอไปดูตัววิวัฒนาการมาเลยดิ
อ๋อพอดูผิดใช่ไหม
เพราะต้องไปดูถ้าเป็นร่างถ้าไปเห็นลิซาโดเพราะก็ต้องพูดลิซาดอน
ลิซาโดก็คือลิซาดอน
พอไปนี้ ทุกคนลิซาดอนทำคอมโบแบบอิโดชิชิดีนะ
ยังไงหรอ
ตัวพี่ก็เคยติดอ่าให้ห้าเม็ดเท่ากับสิบเม็ดอ่ะ
โอ้โห
มันเท่ากับสิบเม็ดจริงๆมันใช้แค่เม็ดเดียวก็ตีได้แล้วแหละ
โอ้น่าสนใจแฮะ
เท่ากับสิบเม็ดเลยนะ
ความสามารถน่าสนใจแฮะ
บอกว่าตีตาม ตีพ่อหนึ่งเม็ดเท่ากับสองเม็ดเอเนจีถ้าติดเอเนจีไฟให้
อื ม อืมโอเค อ่ะชายคิง คอนปล่อยรัว
หมุนนั่นน่ะโอ้โห สี่ร้อยเลยเพื่อนๆมันตีตามจำนวน
โซ อะไรอะไรอะไร
ค่ะเรเดียน
คาเมกมาแล้ว
เพื่อนๆแต่ไม่ใช่เรเดียนนะ
ไม่เป็นไร เพราะว่ายังไม่ได้สักที
เออ เพื่อนๆ ยู อาร์ ไม่ออก
จะออกไหมจะออกไหม
โอ้ no เพื่อนแย่แล้วแย่แล้ว
จะออกไหมจะออกไหม
ต้องออกให้ได้ออกออกไม่ออกสิ
จงออกมา จงออกมา
เอส อาร์ เอส อาร์ ก็ได้แต่ไม่เอา เอ แพง
เอ็ม
โจกิลัส
เอกิลาเอเอสอาร์ไปไหนเนี่ยบล็อกนี้อย่าบอกนะว่าหลุดเลท
เออ เออ
ลักกี้เอ้ย ใช่ไหม เฮ้ย
เอสอาร์
เฮ้ย เอส อาร์ สีม่วงด้วย
เออ
เอ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
มิวทู
เก็บก่อน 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 เก็บก่อน
มิวทู
เก็บไว้ตรงนี้กัน
มิวทู
เดี๋ยวทูเปล่าสีม่วง
มิวมิวมิวพอเก็บในกล่องเดี๋ยวโดนทิ้งเพราะ
เอเอเปล่า
เอส อาร์
เอส อาร์ เอ เอ เปล่า
เอส เอ เมื่อกี้
เอส เอ เลยเหรอเฮ้ย
<laughs> งงเลย
อะไรเฮ้ย หรือว่าบลอง
ไม่บล็อกต้องสีฟ้า
สีฟ้าลาซาเทนเดล่า
แคนเดล่าก็สีแดงเลย
สีแดงใช่ไหมอ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มิวแน่นอน
มิวแน่นอนใช่ไหม
ใช่
แต่จะเป็นมิวร่างไหนใช่ไหม
พ่อ
อาริอาโด
มีแค่ต้องเป็น V สิ
ส มันวีอะ
มีแค่ V นะ
สต็อปอึ๊บ อึ๊บ
ขาวดูหน้าทัว
ขาออลูโทนอะไรอะไร
แบ็คเฮ้ย
ใครเอ้ยมิวทูวีสตาร์ ดีใจเรียกพวกเยอะเลยวันนี้มิว
อืม
โอ้โหมิวของพี่พอลล่านี่เรียกพวกเยอะมากเลย
อืม
มาทุกร่างเลยอ่ะ
โอ้เอ๊ะจะมีหลุด rate ไหมเผื่อมี ยู อาร์ มาอีก มีหลุด rate ไหมไม่เอาเหรอ
ไม่เอานะยูอาร์
เอาหรือเอาโค้ด
เฮ้ยเอา ยู อาร์ ดิพูดผิดพูดผิด
เอา ยู อาร์ ก็เอาใช่ไหม
เอาถ้ารู้มาเมื่อกี้
ทั้งทั้งลุงทั้งอันนี้เลยใช่ไหม
เอสเอ เมื่อกี้
เอส อาร์
โทรี่เอเชโบส
เอเทโบสเคนโฮโล เคนเดล่าอะไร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 
เดล่า
อาร์ ธรรมดาอะไรเนาะ
คาบี
คาบีคอน อ่ะสองสุดท้ายแล้ว เป็นอะไรเนาะ
ต้องดีที่สุดแหละ
เพียงจะมีอะไรเนาะสุดท้าย เปิดด้วยกัน
ไอร่อย
อ่ะเดี๋ยวเอาโค้ดออกชุบ
เมื่อกี้โทรี่เห็นรุ่น เอส เอ นะ
นี่เหรอ
อืม เอ เอส ด้วย
เอ เอส ด้วย
เอ เอส ซี นิกาเมะ ฟูชิกิดาเนะ
ชิกิดานิ
คาเมิ
ม
ล
ว อุ๊ย
นี่ไงเมตามอน
มิตามอนอ๋อ
มาติดซองสุดท้ายนี่เอง
แล้วก็กีลาส
บาดูกีรัส เพื่อนๆมาแล้วซองที่เราต้องลุ้น เอ๊ะ
โอ้โห
เอส เอ คืออะไร
อันนี้อะไรนี่เมตามอนอ๋ออ๋อถึงว่าเมื่อกี้จับแล้วมันหนาหนา
ไหน
อืมมันเหนียวเหนียวมือเลย เอามาต่อไป
โคตรโคตรหนาเลย
ไปมาลุ้นกันนะครับ
เพื่อนๆมันคืออะไร
เอ๊ะต้องเปิดทางไหนเนี่ย
มันคือ
ต้องเปิดทางไหน ต้องเปิดทางไหนทางนี้เหรอ
ทางนี้ใช่
ทางนี้ใช่ไหมลุ้นงี้ไหม
มันคือ ของที่เรากิน
Energy
ไม่ใช
อ๋อไม่ใช่ล้อเล่น
่ จะได้เอเนจีที่เศร้าเลย
เอาละ Energy ปิดไว้นะ
เออ
ปึ๊บ เอส อาร์
สีม่วงมิวทู
ม่วงมิวทู มิวทู เอส อาร์
ตอนนี้ไม่หลุดเลท
ไม่หลุด rate ใช่ไหมก็ได้แค่ เอส อาร์ ใบเดียวเหมือนเดิม
แต่ดีกว่า
แต่ดีกว่าที่ได้
แต่ดีกว่าสปาร์ค
เอส อาร์
เฮ้ยกว่าจะได้
กว่าจะได
เพื่
้
อนๆไม่รู้เลยว่ามันจะสวยขนาดนี้
ไปชื่นชมเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่เนี่ย
เกาะเลย ใส่เกาะบิวอาร์เมอร์ให้
มี armor ให้
ใส่เกาะ เป็นบิวอาร์เมอร์ไปแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆกลายเป็นบิวอาร์เมอร์
โอ้โห
เฮ้ยกว่าจะได้ทุกทีหนึ่ง
โอเค
วันนี้ถือว่าไม่เกลือเลย
ผลประกอบการมีอะไรบ้างคะน้องโทริวันนี้
ดีที่สุดเข้าไปนี่
เอาวิวมาเรียกพวก
ใช่จะได้ เอส อาร์ เลย
โอ้
ไหนมิวอยู่ไหนมิว
มิวให้ เอส อาร์ มาหนึ่งใบ มิวให้ เอส อาร์ มา วันนี้มิวให้โชคมา นะครับ แล้วมิวให้ Energy พลังจิตไปสองเม็ด
โอเคไป
วันนี้มิวให้โชคการ์ดพลังจิตมาอีก Energy พลังจิตอีกสามเม็ด
อืม
พอดีเลย <laughs> การติดพอดีเลยเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆขอติดก่อนนะ ขอติด Energy ให้มันก่อนนะ ยิงร้อยยี่สิบทั้งกระดานเลยเปี้ยง ถ้างั้นขอยิงร้อยยี่สิบทั้งกระดานเลยนะเปี้ยง จัดการเลยร้อยยี่สิบทั้งกระดานเปี้ยง ชนะ ฮ่าฮ่าฮ่าบ๊ายบาย
อ่ะโอเคมา
วันนี้เราจบคลิปกันเนาะ
อย่างความดีใจ
อยาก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 เล่าอะไรกับคนดูว่า
กำลังดีใจ อยากเล่าอะไร
ด้วยความดีใจ
ด้วยความดีใจอยากเล่าอะไรให้ เอฟ ซี ฟัง
จาก ที่ ที่ที่โทริอยากโทริได้มิวทูมา แล้วก็ได้ เอส อาร์ มาเลย เพื่อนๆพี่พอลล่าอันนี้คือมิวอาร์เมอร์ <laughs> นี่คือมิวอาร์เมอร์
ทำไมอ่ะใส่ armor ก็เลยเป็นบิว armor
ใช่ใส่เกราะไงกลายเป็นมิวอาร์เมอร์ไปแล้ว
อ๋อใส่กรอบ โอเค
เพิ่งกำลังจะกำลังจะว้าไปที่อื่น
อืม
<laughs> บาดี้แหละเรื่องตลกตลก
วันนี้เราลาทุกคนลา เอฟ ซี ลาเพื่อนๆลาพี่ๆทุกคนดีกว่าเนาะ
อืม
ได้
เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้า
ยังไงดีถ้าใครชอบคลิปของน้องโทริต้องไปกดที่ไหนนะคะ
subscribe
อะไรนะ
ไปกด subscribe
กดตรงไหนอีก
กระดิ่งที่ช่องน้องโทริพลังรถไฟ ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เฮ้ยชาเดอร์บอลมิวทูตุ้ม